สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีสดใส ใกล้สิ้นปีแม่ก็มาทำบุญถวายสังฆทานหลายวัดแล้ว แต่วันนี้ก็มาที่วัดท่าเจดีย์นะคะ บนวัดที่สวยงามมาก และ ท่าน้ำอะไรนี้รู้สึกโปร่งใสมาสัมผัสที่นี่ได้ และมากราบสักการะ พระชีวิตที่ผ่านมาแม่ได้ช่วยเรื่อง สังคม ด้วยเรื่องทางด้านจิตวิญญาณ แต่ตอนนี้สองปีที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจตกต่ำมาก แม่เลยมีความคิดเห็นว่า แม่มีโครงการ นะ สร้างสังคมให้ดีขึ้น เป็นโครงการหนึ่งที่จะพัฒนาสร้างสังคมระดับโลกเลย ให้มีชีวิตที่มีความสุขในบั้นปลาย โครงการนี้มันไม่ยากเลยนะ ทุกคนก็มาร่วมมาเป็นสมาชิก กับอิทยานของแม่ แล้วก็รายได้คืนสู่ สมาชิกทั้งหมด พร้อมกับทางด้านสุขภาพด้วย รายได้ส่วนหนึ่งถวายพระภิกษุที่อาพาธ นะคะ ซึ่งรักษายังไงก็ไม่หายหลายด้านนะ ทั้งด้านสุขภาพจิตและสุขภาพของร่างกาย กำไรส่วนหนึ่งก็ได้ช่วยสร้างสรรค์ในการสร้างพุทธศาสนา จรรโลงศาสนา สร้างโบสถ์สร้างศาลา ทำบุญสมาธิ และถึงกับได้เป็นท่องเที่ยวต่างประเทศฟรีเลยค่ะ เพราะว่าการเป็นสมาชิกนี้มันมีการรองรับด้วยฐานของบริษัทหนึ่งที่ระดับโลกเลย หกสิบแปด ประเทศยอมรับ และเป็นบริษัทที่แข็งแกร่ง และไม่ได้เอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบ พระบัวเข็มคือพระอุปคุตนั่นเองที่เป็นมา มหาโชคมหาลาภนะ มันมีคาถาของท่านด้วยศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ วันนี้แม่มาสื่อทางนี้รู้สึกว่าปลอดโปร่ง และก็มีความยินดีที่อยู่ในบุญกุศลในการช่วยเหลือมนุษย์และเมตตากับสิ่ง ทั้งหลายที่เราเคยได้ทำมา ย้อนบุญบุญสัมพันธ์กันในวันนี้ขอให้ทำมีความเจริญในทรัพย์สิน มีความเจริญในทรัพย์อริยทรัพย์ภายในและอริยทรัพย์ภายนอกด้วยกันเช่นกันค่ะ สาธุการหลวงพ่อโกเศมท่านบอกว่าถ้าทำด้วยความบริสุทธิ์ของจิต มีเมตตาธรรมอยู่มีความซื่อตรงกับ คนที่เรามาร่วมไปด้วยดีค่ะ ที่ช่วยให้สุขภาพ และก็ให้ความสุขในด้านเศรษฐกิจของแต่ละครอบครัวและก็ของประเทศด้วยค่ะ ผลกำไรไม่ได้ไปไหนคืนสู่สังคมอย่างแน่นอน ทำให้ทุกคนทุกครัวเรือนมีความสุขทางด้านสุขภาพจิตสุขภาพกายและก็สุขภาพเงินด้วยค่ะ